กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังกูท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือน ก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดหูกระดิ่งตั้งลงคลิปนี้ให้ตัวนะครับ เพื่อรับความเป็นสิริมงคล ความร่ำรวย ความโชคดี มีโชคลาภให้กับท่าน และคนที่ท่านรักครับ และเป็นกำลังใจให้กับช่องกำเมืองโหราศาสตร์ ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับ เมื่อท่านพร้อมแล้ว ขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆ ภายในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ การพยากรณ์ดวงรายเดือนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของเจ้าลัคนาราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมโดยประมาณครับ เจ้าลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระราหูเป็นดาวเจริญตนุ ดาวประจำตัวและเป็นดาววาสนาของคนราศีกุมครับ ตลอดเดือนกุมภาพันธ์ดาวพระราหูยังคงสถิตอยู่ที่เรือนสหัชชะ ตำแหน่งเป็นดวงเทวีโชคครับ ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์นี้ คุณก็จะมีเสน่ห์แบบน่าเมตตาครับ มนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนได้ง่าย รวมถึงคุณจะมีโอกาสได้เดินทาง เข้าสังคมติดต่อกับคนมากขึ้นครับ มีโอกาสออกงานสังคมงานสมาคม หรือการที่มีญาติพี่น้องเพื่อนพ้องมิตรสหายของคุณจะช่วยดูแลสนับสนุนคุณอยู่ครับ การสังคมต่างๆของคุณล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ ช่วยให้คุณสามารถ ทำมาหาเงินได้ในอนาคตครับ เพราะคุณจะมีหูจักคนมากขึ้น มีการสร้างเครือข่าย connection ครับ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้การประชาสัมพันธ์ การติดต่อสื่อสาร การเดินทาง การเป็นตัวแทน การเป็นพ่อค้านายหน้า คุณก็จะสามารถเนี่ยได้ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จได้เลยครับ แต่ทั้งนี้ในช่วงวันที่สามถึงสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์เจ้าเรือนอริมาสถิตอยู่ที่เรือนตนุ เรือนตัวเก่าของคุณครับ ได้ตำแหน่งเป็นพิธุบาท สัมพันธ์กุมลัคนา ส่งผลให้ในช่วงสองวันนี้ครับ ก็ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการอู้การจาติดต่อสื่อสารกับกับคนรอบข้างครับ และกับคนที่ทำงานตัวเอง รวมถึงขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของเอกสารหนังสือสัญญาต่างๆครับ อ่านให้ดีอ่านให้ถี่ถ้วนครับ ก่อนที่จะมีการเซ็นรับปากหรือการสัญญาใดๆ ถ้าไม่แน่ใจอย่าไปฟังเซ็นนะครับ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาภายหลัง ฮือคุณต้องตามเก็บตามแก้แหมกำครับ ดวงการงาน เจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ที่แปลว่าอาชีพหน้าที่การงาน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนพันธุ ได้ตำแหน่งเป็นพระเกษตร แต่ได้ตำแหน่งดวงเป็นราชาโชคครับ ที่มีคนนิยมมีผู้ให้การช่วยเหลือคุณอยู่ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ จนถึงสิ้นเดือนต่อไปจนถึงวันที่สิบสองมีนาคมของปีนี้ครับ ดวงการงานของเจ้าลัคนาราศีกุม ผู้ที่ทำงานประจำพนักงานบริษัท หน้าที่การงานคุณช่วงนี้อาจจะยังบ่ใครลงตัวนะครับ งานอาจ บ่ได้ต่อเนื่อง งานที่ยะไปแล้วก็ติมีเกณฑ์กลับมาแก้ไขหำกำ แต่โดยดาวการงานของคุณได้ตำแหน่งเป็นดวงราชาโชค ส่งผลให้คุณมีคนคอยช่วยเหลือมีคน support ครับ มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นมิตรแต้ สนับสนุนช่วยกันแก้ไขปัญหาให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีครับ และแหมความหมายหนึ่งก็คือ คุณอาจมีเกณฑ์ต้องย้ายบ้านย้ายที่พักอาศัย หรือการย้ายสถานที่ประกอบการที่ทำงานครับ และมีเกณฑ์ได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนตำแหน่งงาน ได้ย้ายการในสถานที่ใหม่ หรือคุณอาจมีเกณฑ์ต้องซ่อมแซมปรับปรุงที่พักอาศัย หรือการซ่อมแซมรถยนต์ รถลายานพาหนะของคุณครับ และตลอดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพฤหัสบดีเจ้าเรือนลาภะของคุณ เข้าสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระ ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ส่งผลให้คุณเจ้าลัคนาราศีกุม คุณก็จะมีเงินมีรายได้ มีลาภผลวิ่งเข้าหาตัวคุณครับ คุณมีเกณฑ์โชคดีมีลาภผลเป็นจำนวนเงินสตังค์เป็นทรัพย์สินของมีค่าครับ และยังหมายถึงคุณก็จะมีโอกาสได้รับลาภผลที่มีคนอื่นมามอบให้ผลประโยชน์อื่นที่นอกเหนือจากการยะการยะงานปกติครับ เป็นสตังค์หรือเป็นรูปแบบของของรางวัลของกำนันหรือสินน้ำใจ จากผู้อื่นหรือผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้าเจ้านายให้กับคุณครับ ส่วนไผที่เป็นเจ้าของกิจการบริษัททำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เปิดร้านค้า คุณจะโดดเด่นเป็นตีนิยมของลูกค้าครับ มีโชคลาภเป็นการงานเป็นคำสั่งซื้อ เนี่ยแล้วได้เงินสร้างรายได้ให้กับคุณจัดหนักครับ ในเดือนกุมภาพันธ์หากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงด้านการงาน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางรำพึงครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้เสาเอ็ดบาทเหล็กกำลังของดาวพระศุกร์ครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับเจ้ากรรมนายเวรเปิ่นโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ดวงการเงิน เจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระที่แปลว่าการเงินรายได้ทรัพย์สิน ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระได้ครองตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ดาวมีความเข้มแข็ง โดยตีดาวพระพฤหัสบดี ดาวการเงินของคุณกลับมาฟื้นแล้วครับโคจรเป็นปกติเต็มกำลัง ส่งผลให้เจ้าลัคนาราศีกุมคุณจะเป็นหนึ่งดวงที่โดดเด่นที่สุดด้านการเงินครับ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ เป็นช่วงเวลาดีในการแยกการแยกงานแล้วทำเงิน ทุ่มเทการทำงานสร้างรายได้ให้กับคุณ ได้ผลตอบแทนที่ดีที่คุ้มค่าจัดหนักครับ โดยในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนของปีนี้เลยครับ ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจรเร็ว ภาษาโหรเป็นห้องว่าเซิร์ช คือการตีดาวโคจรองศาเร็วกว่าปกติเป็นพิเศษครับ ย่อมส่งกำลังอิทธิพลของดาวเจ้าเรือนนั้นๆให้กับเจ้าชะตาสำหรับเจ้าลัคนาราศีกุมก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินครับ ส่งเสริมให้คุณมีดวงด้านการเงินที่เข้มแข็งจัดหนัก และหนักที่สุดใน สิบสอง ราศีเลยนะครับ จะเนี่ยการกินงานการใดก็แล้วแต่ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ มีโจกดวงด้านการเงิน รวมถึงการมีโชคลาภที่เป็นลาภร้อยวิ่งเข้าหาตัวคุณด้วยครับ คุณสามารถมีโอกาสที่จะสร้างรากฐานฐานะ มีหลักทรัพย์ อสังหาริมทรัพย์ได้เลยครับ เจ้าลัคนาราศีกุม ถ้าคุณกึดตั้งจิตตั้งใจแล้วลงมืออยากลงมือทำเลย จะยิบจับอันยังกะเป็นเงินเป็นทองได้ครับ กล้าขายดีมีกำไร คุณสามารถยะได้ดีครับ ทำสำเร็จได้อย่างราบรื่น สถานะทางการเงินของคุณจะดีขึ้นจัดหนักเลยนะครับ แต่ทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพระจันทร์ดาวเจริญอริเข้าสถิตอยู่ที่เรือนกระดุมพระเรือนการเงินของคุณครับ ในช่วงสองวันนี้ คุณอาจมีเหตุต้องใจจ่ายสตังค์เป็นรายจ่ายนอกแผนหรือรายจ่ายฉุกเฉินนะครับ และก็ขอให้คุณระมัดระวังเรื่องของการอู้การจากับคนในที่ทำงานครับ และคุณอาจต้องไม่บ่ใจอ่อนนะครับ ถ้ามีคนมาขอหยิบยืมสตังค์คุณต้องเตือนตัวเก่านะครับ เพราะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาจะเป็นหนี้ศูนย์ เสียตึงสตังค์เสียตึงมิตรภาพครับ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์หากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงด้านการเงิน ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับ ทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้สิบเก้าบาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ดวงความฮัก เจ้าลัคนาราศีกุม คุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจริญปัตตนิ ที่แปลว่าคู่ครองคนฮัก ในเดือนกุมภาพันธ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสอง ดาวพระอาทิตย์จะสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของคุณครับ ส่งผลให้ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ ความฮักของเจ้าลัคนาราศีกุม ช่วงนี้ผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้ว อาจมีเรื่องให้ขึ้นนักครับ เรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจเรื่องของความเห็นบ่ตรงกัน โดยเฉพาะเรื่องของการทำงาน การประกอบอาชีพ ในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสอง นี่ ถ้าคุณทำอาชีพธุรกิจ ร่วมกันกับคู่ครองกับคนฮัก ก็จะมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องของรับรายรายได้ของกิจการและการหมุนเงินหรือการลงทุนนะครับ ขอให้คุณรอบคอบ อู้จาดีๆ ปิยวาจา ประนีประนอม ถนอมถนอมน้ำใจกันครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสด ช่วงนี้ถ้ามีคนเข้ามาทักมาคุย มาติดสนิทมาจีบคุณ ขอให้คุณระมัดระวังเตือนตัวเก่าพ่องนะครับ เพราะมีเกณฑ์เสี่ยงที่จะถูกหลอกหรือถูกโกงสตังค์ครับ ต่อมาวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เวลาบ่ายสามโมงหกนาที ดาวพระอาทิตย์ ดาวเจริญกู่ครองคนฮักของคุณจะย้ายราศีเข้าสถิตอยู่เรือนตนุของคุณครับ ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง เป็นองค์เกณฑ์นรเกณฑ์ กุมลัคนาครับ ส่งผลให้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ จนถึงสิ้นเดือน ต่อไปจนถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมของปีนี้ครับ ความฮักของเจ้าลัคนาราศีกุม จะกลับมาดีขึ้นจะนักครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองมีคนฮักอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้ความฮักจะกลับมาดีอบอุ่น ความสัมพันธ์ที่ดีแนบแน่นดีขึ้นครับ คุณก็จะมีเกณฑ์ได้มีเวลาได้อยู่ตัวแฟนกูครองคนฮักของคุณครับ หรือการมีเวลาใกล้ชิดกัน เป็นความฮักแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย เอาอกเอาใจกันครับ ฮักแบบช่วยเหลือเกื้อกูลกัน บางกูก็เป็นความฮักแบบสปอยกันตัวนะครับ สำหรับเจ้าลัคนาราศีกุมผู้ที่ยังโสด ในช่วงนี้ครับก็จะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ใจคนที่ถูกใจครับ ซึ่งอาจเป็นคนใกล้ตัวใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงานหรือยากการยากงานในตีเดียวกันนะครับ แต่เขาก็มีนิสัยใจคอเรื่องที่สนใจ ไลฟ์สไตล์คล้ายกันกับคุณนะครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์หากเจ้าลัคนาราศีกุมต้องการเสริมดวงตด้านความฮัก ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางปาเลไลครับ หรือทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบสอง บาท เลขกำลังของดาวพระราหู เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือครับ ดวงโชคลาภ เจ้าลัคนาราศีกุมคุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจริญพุทธะที่แปลว่าโชคลาภที่ได้จากตัวเก่าการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ ในวันที่หนึ่งถึงสี่กุมภาพันธ์ ดาวพระพุธสถิตอยู่ที่เรือนลาภะได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณ คือเลขเกี่ยวกับตำแหน่งงานเลขประจำตัวในที่ทำงานของคุณ หรือเลขเบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิทของคุณครับ ต่อมาวันที่ห้าถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ ดาวพระพุธยกเข้าสถิตอยู่ที่เรือนวินาศของคุณครับ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคของคุณ คือเลขเกี่ยวกับสิ่งของที่มันชำรุด สิ่งของที่มันเสีย หรือของที่คุณกำลังตามหาเพราะมันหายไปครับ โดยในเดือนกุมภาพันธ์หากเจ้าลัคนาราศีกุม ต้องการเสริมดวงตะด้านโชคลาภควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางสมาธิครับทำบุญเป็นสตังค์จำนวนตีลงใต้ สิบเก้า บาท เลขกำลังของดาวพระพฤหัสบดีครับ เมื่อทำบุญแล้ว ขอท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลนะครับ เจ้ากรรมนายเวรเปิ้น โดยหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ ใต้คลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีใจ ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเตอขอบพระคุณครับ